สามีเก่งอ่ะ
ครับ ผมขอแนะนำหลัก สาม อย่างสำคัญในการซื้อคอนโดนะครับ ข้อแรก location ทำเลทอง กลางใจเมืองสำคัญมาก ข้อ สอง convenient ตอบโจทย์การใช้ชีวิตเหมาะกับไลฟ์สไตล์ ใกล้ที่ทำงาน ใกล้โรงเรียน สะดวกใกล้ บี ที เอส หรือทางด่วน ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง ข้อ สาม investment ไม่ว่าคุณจะซื้ออะไร ถึงแม้ว่าจะอยู่เองก็ควรคิดถึงการลงทุน การซื้อตึกที่คุณภาพดี Facility ครบครัน ในอนาคต ไม่ว่าคุณจะปล่อยเช่าหรือขายต่อ เงินของคุณก็จะงอกเงยครับ
อันนี้ใหญ่มาก มีสวนหย่อมข้างหลังที่แบบบรรยากาศดีมากๆเหมาะกับสาวออฟฟิศเหมาะกับคุณแม่ที่เป็นผู้ปกครองมีลูกอยู่แถวนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ที่นี่ราคาน่ารักมาก ใช่ เริ่มต้นที่ หกจุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นเอง
โหคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ
หนึ่งในโค้งแม่น้ำที่สวยที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยา
สวยมาก แล้วสังเกตไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงรถลาอะไรเลย คือร่มรื่นมาก ๆ อ้าวเบรกดังเชียวโป๊ะแตก ใครมาเบรกรถแถวนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ The Loft สีลมนะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เพิ่งเสร็จของ Raimon Land นะครับอยู่ที่ซอยประมวลนะครับเรียกว่ากลางใจเมืองมากสะดวกไปไหนมาไหนง่ายมากนะสะดวกกว่านี้หาไม่มีอีกแล้วหนึ่งนาทีจากโรงแรมลง
ลงและลง
มาเราพูดเองดีกว่า หนึ่ง นาทีนะคะ จากรถไฟฟ้า บี ทีเอส
No
ไม่ใช่รถไฟฟ้าหรอ
อ่ะพี่ได้ละพี่ได้ละหนึ่งนาทีจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนสองนาทีจาก
หนึ่งนาที เทพคริสเตียนสองนาทีจากบีทีเอส
บีทีเอสสุรศักดิ์สามนาทีจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและห้านาทีจากทางด่วน
สามนาทีจากซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วสังเกตไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงรถลาอะไรเลย คือร่มรื่นมากๆ อ้าวเบรกดังเชียวโป๊ะแตก ใครมาเบรกรถแถวนี้ เมื่อกี้ถ้าได้เดินดูนะ มีสวนหย่อมข้างหลังที่แบบบรรยากาศดีมาก
มีความร่มรื่นมีต้นไม้มีน้ำมีสระมีอะไรเงี้ยครับ
ๆร่มรื่นจริงๆ และในห้องนะคะยังเห็นวิวแม่น้ำด้วย
ชื่อจะบอกว่าจริงๆจะเห็นหนึ่งในโค้งแม่น้ำที่สวยที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยาผมจะพาไปดูนะครับว่าตึกนี้มีอะไรเจ๋งๆบ้างตามมาเลยครับ
สวยมาก ได้ค่ะ สวนหย่อมน่ารักน่ารักเห็นไหมให้เด็กมาวิ่งเล่นได้ แล้วที่สำคัญนะคะเขาฉีดทำความสะอาดตลอดเลยนะคะที่นี่ค่ะ
นี่ก็จะมีห้องคล้ายๆเป็น glass house นะซึ่งเด็กๆสามารถมาเรียนพิเศษติวหนังสือตรงนี้ได้เลยนะครับ
เนี่ยดูบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังมีบริเวณรับแขกตรงนี้อีก
นี่นี่ที่ผมบอกว่าล็อบบี้นะก็จะอยู่เหมือนรีสอร์ทนะเหมือนอยู่หัวหินหรือแบบว่าภูเก็ตก็ได้เนาะ
เนอะดูบรรยากาศสิคะพี่บีโอ้บรรยากาศดีมาก
ตรงนี้ก็จะมี concierge ระบบเป็น security อย่างลิฟต์ทั้งหมดก็จะเป็น control access เหมือนกันนะครับคือเราอยู่ชั้นไหนเราไปได้ชั้นนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำหรับลูกหลานคุณเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ สระน้ำที่เนี่ยไม่ใช่ระบบคลอรีนจะเป็นระบบว่าระบบเกลือระบบ
ค่ะ
น้ำกรองเพราะฉะนั้นคือ
ผิวไม่เสีย
ผมก็ไม่เสีย
ผมไม่แห้ง
หัวไม่ร่วงหัวไม่ล้านและนี่เห็นไหมฮะเห็นวิวแม่น้ำโค้งแม่น้ำ
เห็นแล้ว เห็นไอคอนสยามด้วยค่ะจากตรงนี้
อันนี้ก็เรียกว่า Sky Lounge นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง Facility ของตึกนี้ คือถ้าสมมติเราอยากจะมีเพื่อนมาสังสรรค์อยากจะมาคุย แต่ว่าเราไม่อยากใช้ใน unit เรา เราก็สามารถมาจองกับทางนิติใช้ที่นี่ได้ ก็จะมีที่นั่งสามารถดูวิวกรุงเทพมหานครได้รอบทิศเลยนะครับ
อ่าห้องออกกำลังกาย
นี่ Sky Fitness นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าวิ่งไปมองตึกไปทั่วกรุงเทพอยู่ด้วยครับ
โอ้โห เราสามารถออกกำลังกายไปแบบนี้นะคะ
ถูกต้องฮะ
แล้วเราก็เห็น sunset ไปด้วยเป็นฟิตเนสที่เก๋มาก
นี่
เพราะว่าเป็นการวิ่งที่เพลินมากค่ะ
เราก็มี Facility สำหรับเด็กวัยรุ่นด้วยนะ มี Movie Theater บวกคาราโอเกะ
Oh my god
ตอนนี้นะโควิดไม่ต้องไปโรงหนังมาดูหนังในตึกที่คุณอยู่เนี่ยแหละ จองเอาเพื่อนมา สามสี่ คนได้สบายก็
แค่ซื้อห้องนะคะ มีห้องอยู่ที่นี่ก็สามารถใช้ Facility ทั้งหมดได้เลย
ถูกต้อง เราอยู่กันที่ชั้น เก้า ตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อมนะครับ แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆ เราเรียกที่นี่ว่า Herb Garden สำหรับคุณแม่บ้านนะครับ สามารถมาเด็ดกะเพราเด็ดโรสแมรี่ไปทำอาหารประกอบได้ ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่ออร์แกนิกปลอดสารพิษนะครับ
ไปดูสิ
เราปลูกเองใช้เอง
วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ สาม ห้อง สาม สไตล์นะครับ เป็น สอง ห้องที่แต่งเสร็จพร้อมอยู่ และอีกหนึ่งห้องที่เป็นห้องเปล่าครับ
นี่ห้องนี้ก็จะเป็นแบบแนวหวานๆนะครับ
ว้า วค่ะ
และห้องนี้เหมาะกับมนุษย์แม่มากครับ เพราะสามารถส่งลูกได้ที่โรงเรียนลูกได้เลย
เพราะว่า โอ้โห นี่
นี่
นี่คือโรงเรียนอะไรนะคะกรุงเทพคริสเตียนเห็นวิวแม่น้ำเห็นตึกมหานครสวยๆ
กรุงเทพคริสเตียนครับแล้วก็เห็น ตึกมหานคร
อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
นี่ก็จะเป็นส่วน living ส่วน
รวมเฟอร์นิเจอร์
dining ส่วน kitchen อยู่ด้วยกันนะฮะ สะดวกสบายนะฮะ
เราไปดู kitchen กันดีกว่า ก็คือมีทุกอย่างมาให้ไม่ว่าจะเป็นเตา
ใช่
เตาอบนะคะ
ที่นี่ก็ใช้ของ Smeg หมดนะฮะก็เป็นแบรนด์ที่ถือว่าดีเลยนะครับ ที่นี่ราคาน่ารักมาก
เหมาะกับสาวออฟฟิศเหมาะกับคุณแม่ที่เป็นผู้ปกครองมีลูกอยู่แถวนี้นะคะ
ใช่
และห้องนี้นะครับเรียกว่าห้อง Simplex นะครับขนาด สี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับทุกอย่างที่คุณเห็นนะครับตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะครับผ้ามงผ้าม่านทุกอย่างรวมหมดแล้วในราคาเพียงแค่ เก้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทครับ
โหคุ้มมากๆ
คุ้มมากๆเลยนะคะ
เลย
อันนี้ลองมาดูอีก mood หนึ่งเมื่อกี้ดูแบบคลาสสิกไปแล้วอันนี้ดู
อันนี้แบบผู้ชาย
มันๆเด็กๆวัยรุ่นนิดนึงอันนี้ก็จะเป็น loft style เหมือนชื่อโครงการก็จะมีสองชั้น
รุ่นผู้ชาย หน่อย Loft แปลว่าอะไรคะ
loft ก็แปลว่าเหมือนแบบ industrial loft เหมือนนิวยอร์กที่อยู่มีความแบบว่าดิบๆนิดนึงดิบๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
และห้องนี้นะครับห้องสไตล์ loft นะครับสองชั้นเลยนะครับ Double Volume Double Ceiling นะครับขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตรในราคา แปดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ
ใหญ่มาก โปร่งสบายมาก ๆ เลย
และนี่นะครับคือห้อง duplex นะครับขนาด หนึ่งร้อยเจ็ด ตาราง สอง ห้องนอนนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็น duplex ห้องสุดท้ายของโครงการแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับ ราคา ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทครับ
อันนี้ก็มองลงไปข้างล่างนะ ก็จะมีความโปร่งโล่งสบายตา
กำลังทำอาหารอยู่ คือสุด
ต้อง
ๆ แล้วอะเราไม่เคยเห็นโปรเจกต์ไหนที่แบบดีขนาดนี้เลยอะดีจริง ๆ นะคะ สามีเก่งอะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ที่พามาดูทั้งหมดแล้วกับโครงการ The Loft สีลมนะครับจากพื้นที่รวมทั้งหมดเกือบเกือบสองไร่นะครับกลางใจเมืองเรียกว่าเป็น Oasis มีทั้งสระมีทั้งจิม มีทั้งสวนสนามเด็กเล่นห้องดูหนังนะครับห้องปาร์ตี้สวน herb garden ระบบรักษาความปลอดภัย Access Control Lift บวกวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุดพร้อมพลุฟรีให้ดูทุกเทศกาลครบจบอยู่ที่เดียวเรียกว่าอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องออกไปไหนอีกแล้วนะครับสนใจรีบแวะมาดูเลยนะครับกับโครงการ The Loft สีลมที่ซอยประมวลครับ
และที่สำคัญโครงการนี้ขายไปแล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่กำลังหาคอนโดดีๆนะครับ ในราคาเป็นกันเองนะครับ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าจะตอบโจทย์นะครับ The Loft สีลมนะครับ ห้องสวยวิวโค้งน้ำเพดานสูงนะครับ The Loft สีลมก็ใครที่สนใจก็ add ไลน์นะครับ Raimon Land เข้าไปพูดคุยกับทีมงานคุณภาพของเราได้นะครับ หรือว่าจะโทรไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะขึ้นซับให้นะว่าที่ไหนเนาะหวังว่าเทปวันนี้ก็คงจะสนุกสนานกันประมาณหนึ่งนะครับ วันนี้เทปนี้เรามี English subtitle แล้วนะ For all those of you request English subtitle we have it this one already ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณภรรยาด้วยที่มาช่วยขายของในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเทปหน้าเราจะกลับไปเรื่อง Nursery ลูกน้อย ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
บ๊ายบาย การจะมีลูกเนี่ยต้องเตรียมของเยอะมากเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวมันก็จะอยู่บนนี้เนาะ
โอ้ยอันนี้น่ารักมากเลยจากที่ไหนเนี่ย ต้องมีทักซิโดด้วย <laughs> เอ๊ะ ซ้อม